เฮ้ย พี่พอแล้วจ้าหนูกลัวแล้ว
จำไว้ต่อไปอ่ะฉันสั่งให้แกทำอะไรแกก็ต้องทำ
จ้า
ห้ามขัดคำสั่งเข้าใจไหม
เข้าใจจ้า
นี่ ขวัญ ขวัญ ขวัญ
จ้าพี่
ขวัญ
จ้าพี่
เรียกตั้งนานไม่ได้ยินหูตึงหรือไงไม่อยากโดนสักทีสองที
เปล่าจ้าพี่คือฉันขอโทษจ้าพอดีฉันล้างจานอยู่นะจ้าพี่พี่มีอะไรหรือเปล่าจ้า
อืมวันเนี้ยน้องชายพี่จะมากินข้าวที่บ้าน อย่าลืมเตรียมอาหารไปด้วยล่ะเข้าใจไหม
เข้าใจจ้า
ไปไปไปจะไปทำอะไรต่อก็ไป
จ้า
แล้วพี่ขวัญอยู่บ้านไหมพี่ยุง
มันก็อยู่บ้านทั้งวันนั่นแหละ สงสัยคงทำข้าวอยู่หลังบ้านละมั้ง
อ๋อโอเคครับ
ตามสบายเลยนะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ครับ สวัสดีครับพี่ขวัญ
สวัสดีจ้า ดื่มน้ำก่อนนะ หิวหรือยังกับข้าวใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ยกมาให้นะ
ครับครับ
ขวัญ เสิร์ฟน้ำเสร็จแล้ว ก็ไปเตรียมอาหารมาได้แล้วไป
จ้าพี่
ไปเราไปกินข้าวกัน
ครับพี่ยุง ขอบคุณครับ
มาเรามากินข้าวกัน
แล้วพี่ขวัญอ่ะพี่ยุง
เรากินก่อนเลยไม่ต้องมาสนใจมัน
นี่พี่ขวัญทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะครับ น่าอิจฉาพี่ชายผมที่ได้เมียแบบนี้
ขอบใจนะจ๊ะน้องห้าทานเยอะๆเลยนะ
ขอบคุณครับ
โอ๊ย
นี่พี่ขวัญเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ๊ยเออเปล่าจ้าน้องห้าเดี๋ยวน้องห้าทานต่อเลยนะเดี๋ยวพี่ไปเอาผลไม้มาให้นะจ๊ะ
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ขวัญมันก็เป็นแบบนี้แหละชอบทำตัวแปลกๆเออได้ยินว่าเปิดบริษัทใหญ่โตกิจการเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีนะพี่ พี่ยุง อย่าหาว่าผมยุ่งเลยนะ ผมว่าพี่อ่ะควรพาพี่ขวัญเขาออกไปข้างนอกบ้างนะ ไปเปิดหูเปิดตา หรือออกไปกินข้าวข้างนอกบ้าง
แกจะไปรู้อะไร นางเนี่ย พาไปนอกบ้านน่ะ ชอบไปเล่นหูเล่นตากับผู้ชายไปทั่ว
พี่คิดมากไปหรือเปล่า
แกไม่รู้อะไรก็เงียบไปนะ เรื่องของครอบครัวฉันไม่ต้องมายุ่ง ถ้ากินเสร็จแล้วอ่ะแกก็กลับไปได้แล้ว พี่มีธุระต้องทำ
โอเคครับพี่ยุง เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อน เดี๋ยวรอบหน้าผมขอเลี้ยงพี่บ้างนะ
อืม ครับคุณสมศักดิ์ ครับเรื่องงานเป็นไงบ้างครับ อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ครับโอเคครับได้ครับเดี๋ยวผมไปแก้ให้นะครับ ครับครับผมครับ ครับผม ขวัญมึง ขวัญ ขวัญ
เอ้าพี่ขวัญขึ้นมาได้ไงครับ
น้องห้าพาพี่หนีหน่อย พี่อยู่ไม่ไหวแล้วอะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปส่งที่บ้าน
จ้า
ขวัญ ขวัญมึง ขวัญห้า
พี่ขวัญไม่ต้องกลัวหรอกนะ ถึงแม้ผมจะเป็นน้องชายพี่ยุงอ่ะแต่ผมก็ไม่เข้าข้างคนที่ทำร้ายแม้กระทั่งผู้หญิงได้หรอก
แล้วน้องห้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไง
ก็แฟนเก่าพี่ยุงอ่ะก็เคยเจอแบบนี้ แต่ตอนนั้นอ่ะผมไม่ทันได้สังเกต รอบเนี้ยผมแค่เห็นรอยช้ำบนมือ และใบหน้าผมก็รู้แล้ว เมื่อกี้ผมเห็นพี่ขวัญยังไม่ได้กินข้าวเลย งั้นเราไปกินข้าวก่อน แล้วค่อยส่งพี่ขวัญกลับบ้านนะ
จ้ะ
ไป
ขวัญ
น้องห้าช่วยพี่ด้วย
ไอ้ห้า กูว่าแล้วพวกมึงแอบเล่นชูกันไอ้ห้าไอ้น้องเลว
เร็วเหรอ ใครกันแน่ที่เร็ว นี่พี่ยังเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหม รังแกได้แม้กระทั่งผู้หญิงตัวคนเดียว ต่อไปอ่ะผมขอร้องนะ อย่ามาเรียกผมว่าน้องอีก ผมไม่มีพี่เร็วๆอย่างมึง ไปพี่ขวัญ